เพียงแต่ว่าตอนไปโรงเรียน ถ้าใครกินข้าวไม่หมดจะถูกครูดุ น้องเป็ดที่ไม่ชอบกินผัก ก็เลยแอบตักผักออกมา แล้วทิ้งลงไปในกระเป๋า พอกลับมาที่บ้าน คุณแม่ได้กลิ่นอะไรแปลกๆมาจากกระเป๋านักเรียนของน้องเป็ด ก็เลยหยิบมาเปิดดู ปรากฏว่าในกระเป๋าของน้องเป็ดมีแต่เศษผัก กระเป๋าเปียกน้ำเลอะเทอะสกปรกไปหมดเลย คุณแม่เลยต้องเอากระเป๋าน้องเป็ดไปล้าง
น้องเป็ดเอาผักมาใส่กระเป๋าได้ยังไง ดูสิ สกปรกหมดเลย ดีนะที่หนังสือไม่เลอะไปด้วย
ก็คุณครูจะดุถ้าหนูไม่ยอมกินผัก ก็เลยต้องเอามาทิ้งในกระเป๋า ไม่ให้คุณครูเห็นไงคะ
เหตุผลของน้องเป็ดทำให้คุณแม่เริ่มเป็นกังวลที่น้องเป็ดไม่ยอมกินผักเลย